มนุษยชาติรวมกระทั่งถึงประเทศไทยนี้กำลังตกอยู่ในอันตรายเราทั้งหลายอาจจะมีโอกาสที่แก้ตัวได้กลับตัวแต่บางคนนั้นจะไม่มีโอกาสแก้ตัวไม่มีโอกาสกลับตัวจะต้องจมดิ่งลงไปในนรกจะต้องจมดิ่งลงไปในปัญหาในความทุกข์ยากทรมานตายทั้งเป็นและรวมกระทั่งถึงมีแต่ความเป็นอัปมงคลติดตัวไปนี่ก็เป็นสิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับชาวโลกเป็นปัญหาสำหรับผู้ที่เป็น ผู้มีอายุที่มีประสบการณ์และผู้ได้ผ่านโลกมาดังนั้นก็จึงเป็นหน้าที่แห่งการทำคุณงามความดีเท่าที่ทำได้เท่าที่แสดงออกที่จะต้องเป็นผู้ยืนยันว่าหากใครก็ตามทำผิดทำบาปจะต้องได้รับกรรมไม่ควรจะทำผิดทำบาปไม่ควรจะทำในสิ่งที่สนุกสนานเพลิดเพลินจะนำมาซึ่งปัญหาที่ยาวนานและเป็นปัญหาที่มากมายหนักหนาสาหัสสากรรจ์ดังนั้นเราก็จึงต้องเป็นผู้ที่ คอยช่วยเหลือคอยประคับประคองและคอยที่จะส่งเสริมให้ผู้ที่จะแก้ไขผู้ที่จะมาบอกกล่าวผู้ที่จะมาเปลี่ยนแปลงให้สังคมนั้นได้มีสังคมแห่งความเรียนรู้สังคมแห่งความเข้าใจในสิ่งที่ถูกต้องพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นสิ่งที่เยียวยาเราทั้งหลายทั้งปวงในทุกครั้งทุกคราที่อยากจะทำอะไรตามอารมณ์ที่อยากจะทำอะไรตามความต้องการความรู้สึกนั้นหากเราไม่มีอะไรมายับยั้งไม่มีอะไรมากีดขวางไม่มีอะไรที่จะมาเตือนใจเราก็อยากจะทำเราก็อยากจะเป็นทาสเราก็อยากจะตอบสนองอารมณ์แต่ถ้าเราได้นำพระธรรมคำสั่งสอนและ สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนว่าผลแห่งการกระทำเช่นนรกนี้มีความทรมานยันแสนสาหัสเราจะต้องได้รับกรรมอย่างแน่นอนเราจะหลีกเราจะเลี่ยงเราจะหนีไม่พ้นไม่ว่าจะไปอยู่ที่ใดไม่ว่าจะอยู่บนฟ้าจะอยู่ในดินอยู่ในถ้ำอยู่ในน้ำอยู่ใต้บาดาลกรรมก็จะตามไปลากมาให้ได้ชดใช้ให้ได้ต้องเสียหายให้จะต้องเดือดร้อนดังนั้นการที่จะทำอะไรไปหากเป็นการเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนศีลธรรมเบียดเบียนผู้อื่นทำไปแล้วมีแต่กองกิเลสมากมายเพิ่มพูนเราก็จะต้องระลึกไว้เสมอว่ากรรมกำลังจะตามเราแล้วเราจะต้องเดือดร้อนเราจะต้องทุกข์ทรมานเราจะต้องเสียหายหากมนุษย์ทุกตัวตนนั้นได้มีพระธรรมที่ได้กฎแห่งกรรมและเรื่องของการลงโทษของเวรของกรรมแล้วก็อาจจะเกิดความสะดุ้งกลัวอาจจะเกิดเกิดความหวาดกลัวอาจจะเกิดความรู้สึกว่าไม่คุ้มไม่ไม่เหมาะที่จะไปแสดงอารมณ์หรือต้องการสิ่งใดๆอาจจะนำมาซึ่ง ปัญหาที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นี่ก็มีแต่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ชี้ทางให้เห็นว่าหากมีอะไรเกิดขึ้นในอารมณ์ในจิตใจในความต้องการแล้วให้มองถึงผลร้ายที่จะตามมาอย่างมากมายอย่างยาวนานอย่างหนักหนาสาหัสสากรรจ์อย่ามองเพียงแค่ความสุขที่เราอยากจะได้ที่เราอยากจะได้สัมผัสหรือเราอยากจะได้ประสบเพียงแค่ช่วงครั้งชั่วคราวและสิ่งที่จะเดือดร้อนทรมานจะตามมาอันเป็น <coughs> ความทุกข์ยากลำบากทรมานบางคนนั้นก็ไม่มีโอกาสแก้ตัวบางคนนั้นเสียหายก็จะต้องจบชีวิตลงบางคนเสียหายก็จะต้องกลายเป็นผู้ <coughs> ตกต่ำไม่มีวันที่จะผุดโผล่ขึ้นได้ดังนั้นจะทำอะไรต่างๆนั้นก็จะต้องให้เห็นผลที่จะต้องตามมาในเรื่องของความเดือดร้อนเสียหายก็มีแต่พระธรรมที่เราจะต้องส่งเสริมที่ต้องรักษาไว้ในแนวทางที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนไม่ใช่เอามาขู่ไม่ใช่เอามาทำให้หวาดกลัวเอาความจริงมาพูดแต่มนุษย์ไม่ชอบความจริงมนุษย์ไม่ชอบอะไรที่มาขัดขวางความรู้สึกแห่งความสุขความสุขที่เป็นไปด้วยยาพิษความสุขที่เป็นไปด้วยโทษด้วยภัยสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ควรจะต้องสื่อสารและควรจะต้องบอกกล่าวและเตือนตนเองว่าอย่าได้คิดสนุกสนานอย่าได้คิดทำอะไรเพลิดเพลินที่เรียกว่าขอให้สะใจสมใจในอารมณ์หลังจากนั้นก็จะกลายเป็นเสียใจเป็นการเศร้าใจเป็นการทรมานใจไปตลอดทั้งชีวิตและตลอดไปถึงชีวิตที่จะต้องจากโลกนี้ไปนี่ก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้เตือนตนได้เห็นถึงภัยและจะต้องเป็นผู้ที่เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจจะต้องเสียสละจะต้องมาช่วยเหลือจะต้องมาดูแลก็กลายเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลการเป็นการทด <coughs> ไปเป็นการที่จะไถ่โทษของตนเองที่เคยได้ทำผิดทำบาปเปลี่ยนมาทำคุณงามความดีมาช่วยเหลือมาถึงได้มากได้น้อยก็ยังดีกว่าไม่ทำมีการแสดงเจตนารมณ์มีการแสดงความจริงใจที่อยากจะให้มนุษย์บนโลกใบนี้อยู่กับความดีอยู่กับความปลอดภัยอยู่กับความประเสริฐเพื่อจะได้เข้าถึงการเป็นมนุษย์เป็นเทพเป็นเทวดาเป็นพรหมแม้กระทั่งเป็นพระอริยะก็จึงเป็นสิ่งที่เป็นจิตสำนึกของบรรดาผู้คนที่ได้ผ่านการพัฒนาและได้ผ่านการบำเพ็ญเพียรมาแล้วบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็อยู่ในบรรยากาศของการรำลึกถึงคุณของแผ่นดินแผ่นดินนั้นไม่ใช่มีแต่แผ่นดินมีแต่พื้นดินแผ่นดินก็หมายถึงบรรดาผู้คนที่อยู่ในแผ่นดินนี้เพื่อนมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงรวมกระทั่งถึงพระธรรมคำสั่งสอนและทรัพยากร วัฒนธรรม วัฒนธรรมในสิ่งดีงามประเพณีใดที่ดีงามศาสนาที่อันประเสริฐเราก็ควรจะต้องปกปักรักษาคุ้มครองให้เกิดความมั่นคงถาวรให้เป็นสัญลักษณ์อันประเสริฐเพื่อจะได้เกิดเป็นประโยชน์ต่อบรรดาเยาวชนที่จะต้องเกิดมาในภายหลังเด็กน้อยที่จะเกิดมาที่ก็มีอันตรายมากมายนอกจากโรคภัยไข้เจ็บจะต้องผ่านด่านมาแล้วยังมีเรื่องของกองกิเลสอีกซึ่งบรรดาปีศาจมารทั้งหลายทั้งปวงจะเข้าครอบงำจะทำร้ายทำลายทุกตัวตนที่มาอยู่บนโลกใบนี้เราจึงต้องมี ผู้เสียสละที่จะคอยปกปักรักษาที่จะคอยแก้ไขที่จะคอยที่จะส่งเสริมให้ไปสู่ในทิศทางและหนทางแห่งความดีบัดนี้การสร้างบุญบารมีของบรรดามนุษย์ทั้งหลายเป็นเรื่องจำเป็นเพราะเราจะปรารถนาจะได้พ้นจากทุกข์ก็ต้องสร้างบารมีสร้างบารมีก็ด้วยความเมตตาและด้วยความเสียสละด้วยการทำทานด้วยการมีความอดกลั้นอดทนด้วยมีความสัจจะได้ทำตัวให้เป็นตัวอย่างที่ดีก็ถือเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลอานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ประพฤติปฏิบัติได้อยู่ในศีลได้ทำได้บำเพ็ญเพียรก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะทำให้ศาสนาได้ต่อยอดได้มีอายุยืนขึ้นและจะได้เป็นผู้ที่เข้าถึงธรรมได้รับความเมตตาช่วยเหลือปกปักรักษาคุ้มครองดูแลจากบรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์อันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์